สวยมาก
อาเด็กโจ้เลยอาเด็กโจ้เลย
โอ้
อืมนู่นๆเอาออก
นี่ เดี๋ยวกระจอกครับ
หนูนา
ใจบกไป
อืม
ปลาบาดจริงตัว
ปลากระจอกนะครับภาษาไทยก็ปลาขะแยงนะครับ
เอาปลานิลออกมา
ให้เสียงภาษาไทยโดยบอยพันธุ์ปลา
เดี๋ยวมันอยู่ทางนะ
สุรินทร์ครับ
ใหญ่ไป แต่เฮิรนจะได้ตื่นนอนแน่
ทางโม้ใหญ่นะทาง
มือ
ตัวใหญ่ๆกันเลยครับสามตัวโลกว่า ตัวประมาณตัวเดียวก็ประมาณสามขีดสี่ขีดแล้วครับเนี่ยปลาห้าเดือนครับ ปลาห้าเดือนใช้สวยเสมอกันดีครับ ดูครับ ปลานี้ถ้าเลี้ยงไปที่ห้าถึงหกเดือนนี้จะมีไข่นะครับแต่คือต้องถ่ายน้ำนะครับถ่ายน้ำก็จะได้กระตุ้นให้มีไข่ไวๆนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีไข่นะครับคือยังไม่หมดใหญ่ง่ายนะครับยังใหญ่ได้อีกนะครับปลาตัวนี้ สวยครับเสมอกันดี มีแต่ตัวใหญ่ๆ
สมอง
นี่สามตัวหนึ่งโลหนึ่งขีด ปลาห้าเดือน ก็มุดครับมุดดึงขาขึ้นมาครับ มุดดึงขาครับ ปลาจะได้ไม่มุดออกนะครับผม คนมุดก่อนครับมุดเอาขาปลาไอ้ขาอ้วนขึ้นมานะครับผม
สกอตน้อยอันนี้ก็โอ้ยมาจับสกอตครับยัดยังได้เลย อันนู้นกินได้สกอตน้อย อันนี้คือพอดสกอตน้อยจะได้ตุ้มตีโน
ครับ
เดี๋ยวมันช้ำ
นี่ครับถ้าลากนี่ปลาก็จะไม่ช้ำครับสวย เกล็ดไม่หลุดครับ สวยมาก สวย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 อืมไม่ปลานิลด้วย
ปลานิลครับ
ปลานิลปลาหมอ
ปลาหมอเอาตัวหมอโชว์ปลาหมอหน่อย
ปลาหมอสวยๆประมาณสามตัวโลถ้ารุ่นนี้ ครับผม
นี่มาแล้ว
ช่อนใหญ่ก็มีครับปลานิลปลาช่อนปลาหมอครับโอ้ปลาช่อนสองตัวใหญ่ๆครับโอ้
เนี่ยไอ้ไอ้ตัวรอบกินเนี่ยกินกิน
ครับตัวตัวกินปลาครับปลาช่อน
ปลาตัวกินปลาเนี่ยไม่ใช่ยักษ์นะ ไอ้ตัวกินปลาเนี่ยเนี่ยตัวนี้ตัวอันตรายที่สุดเลย
ขึ้นมาเลยสองตัวปลาช่อน
ไอ้จระเข้นะ เนี่ยไอ้ตัวกินปลาเนี่ย
ครับ
วางลงลงลงน้ำ
เนี่ยปลาไม่ได้ปล่อยอ่ะ
หมดแล้ว
โอ้กระปุยโอ้ฟอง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 โอ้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 
หมดไอ้ดินว่ะ ไม่ชนะหรอ เริ่มได้ด้ เราว่าเล่นลงไปใส่มือปล่อยแล้ว
เต็มแหครับปิงสนายครับ แต่กระไร
ยุ่งเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวมันลึกปลาดิ อะไรเราเวียมันเหมาะตาดิ เฮ้มันลึก เฮ้มันลึกไม่เป็นไรหรอก มันเป็นลึกหรอก ว่ารู้บอกนี่นะ รู้เราใจอยู่ก่อน
ยกไหวไหมครับ อืม ทั้งปลานิลทั้งปลาหมอ
นี่ไง
ตีตีมาลือบันเนี่ย อืม
ไปช่อนหลุดเลย
ช่อนหลุดช่อนหลุด
ช่อนหลุดเลย เจอกินลูก
สา
อยากจะโชว์สักหน่อย
เลย
เหนื่อย
อยากจะโชว์ความสวยสักหน่อย
ปัญหาก็คือมีนกเนาะเนี่ยเห็นมีที่ดักนกอยู่
นก
ไว้ไล่นกไว้กันนก
นี่นี่นี่
ปัญหาก็นก อ่า
คิดกันเถอะ
ตัวสวย
อยากนำเสนอครับ อยากนำเสนอ
ๆอย่างสวยเลยดิ
อยาก นำเสนอครับ อยากนำเสนออ่านำเสนอปลาสวยๆครับผม
อันนี้หมู่บ้านอะไร บ้านสวายปรี
บ้านสวายปรีงตำบลประทัดบุก สวยๆใหญ่ๆปลาแข็งแรง